ผมตอนนี้รถไถก็เรียบร้อยนะครับ เหลือแต่รถ คาดนะครับผมกำลังปั่นดิน ให้มันละเอียดนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยว ตรงนี้ปั่นละเอียดเนี่ย
อะไรครับ
ว่าตรงนี้ปั่นละเอียดละเอียดเนี่ยนะ เนี่ย
เดี๋ยวจะเก็บเข้าไปเรื่อย
อ๋อ
ย้ำย้ำอีกมันมันปั่นยากมันเหนียว
อ๋อ <laughs>
ต้องได้ย้ำอีก
ครับ
น้ำไม่มีครับ ไม่มีเหนียว
อืม
มันใกล้แค่นี้แหละ
<laughs> นี่นะครับถ้าคิดว่าเป็นบางคนคงไม่เอาแล้วนะ ปั่นพอหนึ่งก็คงจะหยุดนะครับ อันนี้เขา มีความรับผิดชอบดีครับ แม่คำใสมาแล้ว
เหนียว
นั่นแหละแสงต้องเอาน้ำใส่ก่อนจะพึ่งทำเอาน้ำใส่ก่อนมันไม่ได้
มันหมดท่านนะ เออไหนมันทับกูแล้ว
แล้วเบิ้งเอาน้ำใส่ก่อน มันบอกเป็นไหนลูกเอ้ยมันน่ะบอกเป็น
เราไม่ได้ใส่น้ำให้เขาก่อนทีแรก
มันไม่เป็นนี่อันนี้น่ะมันจะเป็นร่องเลย เราทำไม่ได้น่ะน้ำนั่นก็ไม่ได้ หยุดก่อนไม่ได้เลยน่ะ ใช้อย่างนี้ทำไม่ได้
มันต้องแบบนี้
เออ แล้วอึ่งไปเอารถพ่อมาเลย เอาเครื่องใส่แล้วก็
พอมันไปหายไปเลยมันไอ้
ไอเหี่ยว
ไอ้เหี่ยว
มันไม่ได้หรอกลูกอันนี้น่ะมันจะเป็นร่องเลย เดี๋ยวแม่จะให้พิเศษอยู่ รอเอาน้ำก่อนมันดำไม่ได้ เดี๋ยวเขาว่า ก็มันหายแล้วมันไปเอาเงินแล้วมันก็หาย เดี๋ยวแม่จะให้สามพัน เออ รอก่อนทำให้มันเวลาดำน่ะมันดำไม่ได้แม่จะให้สามพันไปเลย รอแป๊บเดียวเอาน้ำสูบมาเลย ไปเอารถ
ที่ไหนอ่ะ
เอาก็ไปเอารถใหญ่ไปเอาเครื่องอยู่ในบ้านเรานะให้พ่อไปเอาน่ะ พ่อปิดเครื่องเลย
แม่โทรหาพ่อดิ
เออ เดี๋ยวเด้อมันมันดำไม่ได้นี่เวลาใส่น้ำมันก็ไม่อยู่
ได้ได้ได้ให้นี่แหละให้อื่นปั้นมาได้ให้อื่นน่ะ ให้นั่นก็ ลงมาได้ป้าเออ
นี่ล่ะตัวนี้นี่
ตัวนี้ลงมาได้เลยได้
ตัวนี้น่ะ
ลงมืดแถวนี้นะหามแล้วนี่นะมึงนี่
เหรอ
ถ้าได้ก็ได้เท่านี้ทำปั้นให้อีกถ้าสูบน้ำใส่ก็ได้เท่านี้ ให้นี่มันก็ใกล้ใกล้ถือว่า ถือว่าขากว่าให้นี่แล้วผมเบิ่ง
มันมันเป็นร้องแสง มันเป็นร้องเห็นไม่ได้น้ำนะมันเป็นร้องคือปีไก่
ครับมองว่ามันมันเป็นอันนี้แหละมันเหนียวมันพูดดีกระเทิน
เออเดี๋ยวเดี๋ยวรอจักหน่อย เออรอรอ อันนี้นะมันลงมาได้เลยบอก
บ่ได้ นี่กับพี่เอาอยู่
มันจมมัน
จม
จมตลอดบ่ลูก
ครับ
มด แถวนี้เลี้ยวไว้ได้เลยอยู่ มันก็พอได้อยู่ป้าเอาน้ำใส่นะมันดำได้อยู่นานี่นะ
บ่
ที่จริงขี้ดุมมันเละอยู่แต่ว่ามันขาดน้ำมันซื้อมันเปื่อยอยู่เอาลงมาตื้มจะเล็กจะน้อย
ต้องรีบเอาน้ำใส่นะแม่นี่น้ำน้ำใส่ไว้ แต่แปลงเนี่ยถ้าจะใส่ก็ใส่แปลงนี่แหละ
เออถ้าใส่กับท่านแปลงนี้ ที่ท่านอยู่เพื่อตั้งเครื่องปล่อยว่ายูซูบได้แต่เป็นตะรูวาดนี่กู
โอ้บ้าเอาตัวโน้นนั้นลงมาเลยอันนั้นน่ะโอ้ย
มันอ่อนอยู่แล้วล่ะให้นี่นะ ให้นี่ใครกูมูจังหน่อย หน้าลมปีหน้าเรายอดอรถมันเห็นบ่ได้หน้าลมนี่
มันต้องแต่งที่อะนะ
ครับมันเก็บงานเก็บงาน
ไป ปล่อยปล่อยให้แห้งแต่งที่ให้เรียบก่อน
ครับต้องต้องถ่ายไว้ก่อนหน้านั้นอีกครับถ้าจะให้ครับคือ
ใช่
ถ่ายให้หญ้าเปื่อยเก็บงานให้มันละเอียดวันนี้มาปั้นเลยก็ได้ครับ
อ่า ที่ไม่เสมอปั่นไปมันเป็นหลุมเป็นบ่อ
ครับ ครับที่มันบ่เสมอก็ว่างมีน้ำมันก็อ่อนว่างบ่มีน้ำก็เหนียวครับ
ใช่
เราต้องแต่งเก็บงานให้ละเอียด ถ้าไทยหดบ่งามแล้วก็อู้
<laughs>
ไทยดำนี่มืดซิดครับไทย มันงามต้องถ้าไทยมันต้องไทยหดงามด้วยครับ
ครับ
ไทยหดงามแล้วก็มาไทยปั้นนะมัน มันไทยบ่งามมาได้เพราะมันไทยเข้าไทยทีแรกละเอียดเลยเด้ครับมันซ้อนขั้นถึงขั้นหมดแล้ว
ครับ อืม
อันนี้เขามาไทยปั้นนะเขาไทย พอดีหญ้าปีนซื้อแล้วก็มาปั้นมันก็ละเอียดแล้วเขาเก็บงานเรียบร้อยแล้วนี่ ได้ไทยเก็บงานอีกแบบนี้มันเข้าบ่ได้มันสูง
อืม
ที่ไทยนี่กันบ่ถึงน้ำมันเทื่อนะครับ
ครับ
น้ำบ่ถึง
อืม
มันก็ทำให้มันแข็งแบบนี้
ใช่เป็นดอนไป
ครับถ้าถ้าดอนมันมีน้ำมันก็อ่อนโลๆมันก็ม้ามพอปั้นอะไรมันงาม
ครับ
มันมันละเอียดเลย ก็เบิ่งหัวจักครับว่าได้มีน้ำมันละงามโลด
อืม
ปั้น แต่มุมนั้นก็ย้ำหลายรอบก็บ่ได้นะก็มันน่าตุ่มแบบนี้แหละยอม <laughs> ครับอ่อนได้มุมนะครับหลายรอบแล้วก็ลิฟ
น้ำมันขังอยู่ ครับ นี่บ้านอยู่แถวไหนอ่ะ
อยู่โคสูงนี่ครับ
อ๋อ แล้วไปไหนต่อเสร็จนี่
ก็กลับไปสีข้าวทำไปสวนเลี้ยงงัวครับ
อืม อ๋อ มีขี้วัวป่ะ
มีอยู่ครับ
ใส่กระสอบขายป่ะ
กะบ่บ่ค่อยว่างครับ ได้น้อยพอเอาให้ได้อยู่ครับ
ไม่ สิบกระสอบได้ไหม
โอ้ยอัน มันเหนียวครับมันเปียกในช่วงนี้
เอาไอเอาเคลียร์
เด้ครับอันที่ไกลของเฮือนป้าเด้ลุงลุงนิ่มนะ
ๆแกไม่ได้ใส่กระสอบไป
เอากะไปตักเอาก็ได้ยินมาครับมันไกลหัน
ไม่อยากซื้อเลยอะกระสอบ
มันบ่มีเวลาตักพร้อมผมกับมันเหนียวพร้อมครับช่วงนี้นะมันยังบ่แห้งมันเละฝนตก
อืมใช่
เละ
จะเอามาเลี้ยงไส้เดือน
อืม ครับ
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอ้อพอเพียง ต่อไปด้วยนะครับครับ